สวัสดีครับยินดีต้อนรับสู่ช่อง Bestmas นะครับผมวันนี้นะครับเรากำลังจะเตรียมของนะครับ เพื่อพรุ่งนี้เราจะไปเที่ยวที่บ้านพักพูลวิลล่าที่พัทยานะครับผมอันนี้คือคนเตรียมของของเรา ครับผมก็เดี๋ยวเราไปเจอกันพรุ่งนี้เช้านะครับ แล้วก็ไปดูครับว่าเราจะไปที่ไหนครับผมไป ครับผมตอนนี้นะครับเราก็อยู่กันที่หาดจอมเทียนนะครับแต่ยังเข้าบ้านพักไม่ได้นะครับ เพราะว่าเขาให้เข้าตอนบ่าย 2นะครับแต่ตอนนี้เพิ่งเที่ยงกว่านะครับเราก็เที่ยวชายหาดรอนะฮะ ครับตอนนี้เราก็อยู่กันที่นาคาวารีไพรเวทพูลวิลล่าพัทยานะครับผมก็เดี๋ยวเราไปดูข้างในครับว่ามีอะไรบ้างครับผมไปครับ นี่นะครับ เข้ามาก็จะเจอโซนห้องครัวนะครับผม อันนี้ก็มีตู้เย็นนะครับผม ตู้เย็นก็มีน้ำดื่มให้นะครับ มีอะไรนะครับ แล้วก็มี พวก แก้วพวกแก้วกาแฟนะครับผมมีตรงเตาอบครับอันนี้เราเปิดไม่ได้ นี่เปิดได้ไหมครับ เปิดไม่ได้ พวกจานนะฮะ นี่มีจาน มีช้อนส้อมให้มีตู้ไมโครเวฟนะ มีหม้อหุงข้าว กาน้ำร้อนครับ ข้างบนมีอะไรครับโอ้ข้างบนมีแก้วนะเป็นแก้ว แก้วไวน์ครับผม แก้ว อันนี้เป็นอะไรครับผมโอ้ยมีครบให้นะฮะ อุปกรณ์ทุกอย่างมีครบหมดเลยครับผม นี่ครับเราจะพาไปดูห้องนอนของเรากันนะครับ อยู่ชั้น2นะฮะ นี่นะฮะอันนี้เป็นห้องแรกนะครับผม เป็นห้องเตียงคู่นะฮะ2เตียงนะครับ ก็มีทีวีให้ วิวข้างนอกนะครับตรงนี้ มองไปก็จะเป็น สระว่ายน้ำเลยนะครับผม อันนี้ก็คนกำลังเล่นน้ำกันนะฮะ วิวสวยมากเลยครับผม นี่นะฮะดูโคมไฟ <coughs> ออกไปนะครับ ตรงนี้ก็จะเป็น วิวบรรยากาศข้างนอกนะครับผมแต่ผมไม่ได้ออกไปนะฮะร้อนครับ มีตู้เสื้อผ้าให้ด้วยนะ มีตู้เซฟด้วยนะครับผมมีตังค์ไหมเนี่ย นี่ครับต่อไปจะเป็นห้องน้ำครับผม ห้องน้ำใหญ่มากนะครับผมโอ้โห ดีมากครับผมมีไดร์เป่าผมครับ มี ห้องน้ำมีอ่างจากุซซี่ด้วยนะครับ นี่จะเป็นอ่างจากุซซี่นะครับ ห้องน้ำน่าจะเป็นอันนี้น่าเป็นห้อง master นะครับผมเพราะว่ามีอ่างจากุซซี่ด้วยนะอันนี้เป็นห้องอาบน้ำนะครับ เป็นซิงค์ ไปดูห้องต่อไปกันครับ อันนี้ก็จะเป็นห้องนอนหนึ่งนะครับ อันนี้ห้องนอนอันนี้โอ้โหดีมากครับ ติดอันนี้เลยเนี่ย ดีไปไหนครับผม ติดสระน้ำเลยครับผมก็มีเตียงใหญ่เตียงหนึ่งนะครับ มีทีวีครับผม แล้วก็มีตู้เสื้อผ้าให้นะครับ โอ้โหแต่เปิดยากมากเลยครับตู้เสื้อผ้า ก็ห้องน้ำ ห้องน้ำใหญ่มากเลยครับ และนี่นะครับคือห้องของเรานะครับ ที่เราจะนอนกันที่นี่นะครับ ผมก็น่าจะนอนกันสัก3คนนะฮะ โอ้มีเตียงเป็นเตียงคู่นะครับผม มีทีวีนะครับ มีตู้เสื้อผ้าให้ ไม่ใช่มีตู้เสื้อผ้า มีหมอนให้ครับผม ก็ เป็นวิวข้างบ้านนะครับ อันนี้จะเป็นห้องน้ำนะครับห้องผมเป็นห้องน้อยๆครับ ห้องน้ำไม่ใหญ่นะครับ นี่จะเป็นห้องน้ำห้องนี้นะฮะและที่ผมเลือกห้องนี้นะครับ เพราะว่า มีระเบียงครับผม เปิดยังไงก่อน ผมหาที่เปิดไม่เจอด้วยกันครับ ผมขออยู่หุบม่านก่อนนะฮะ เปิดยังไง เปิดยังไง อ๋อฝั่งนี้นะฮะ นี่นะครับตรงนี้จะเป็นระเบียงนะครับผม ระเบียงใหญ่นะฮะแล้วก็มี โต๊ะนั่งนะครับชมนะครับ ข้างล่างก็จะเป็นวิวสระน้ำนะครับผมตอนนี้คนกำลังเล่นน้ำอยู่เลยครับผม ครับผมอันนี้ก็เป็นห้องเรานะครับโห สบายมากเลยทุกคน โอ้โห มานะ ตอนนี้นะครับเราก็ อยู่บนห้องนะครับไม่รู้จะพูดอะไรแล้ว รีวิวไปเกือบทุกอย่างแล้วนะครับผมก็ เดี๋ยวเราจะมาพูดให้ฟังนะครับว่าทำไม ว่าที่นี่มัน ว่าราคาเป็นยังไงครับที่นี่ ครับผมก็สำหรับที่นี่ครับชื่อว่านาวากาลีไพรเวทพูลวิลล่าพัทยานะครับผมก็ราคาต่อคืนก็อยู่ที่ 3,900 นะครับอยู่ได้10คนครับผมถ้าเราเอาคนมาเพิ่มนะครับหรือว่าเรามีคนมากกว่า10คนนะครับเราก็สามารถจ่ายเพิ่มได้นะครับเพราะว่าที่นี่เขามีห้องมากถึง6ห้องเลยนะครับแต่ว่าสำหรับ10คนเนี่ยเขาให้สามารถเปิดห้องให้นอนได้แค่3ห้องเท่านั้นนะครับผม ครับผมก็รีวิวห้องเรียบร้อยแล้วนะครับผม ต่อไปนะครับก็จะเป็นโซน นั่งเล่นนะฮะ นี่ฮะนี่ก็เป็น บอลนะฮะแต่ผมไม่รู้ว่าเรียกว่าอะไรนะฮะ นี่เขาเล่นกันนะครับบิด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  เล่นไม่เป็นครับไม่รู้ นี่ครับจะลงนะฮะ ตัวเก่งอันนี้ครับเป็นโต๊ะสนุกนะครับ แต่ไม่มีลูกสนุกครับมีแต่ลูกพู ครับผมแล้วก็รีวิวบ้านพักเป็นที่เรียบร้อยนะครับผมก็ขอไปเล่นน้ำก่อนนะฮะ นี่ครับสระน้ำของเรานะครับ นี่ครับมือตำบักคุงครับ สายยายหน้าเนี่ย
2 hours later.
อันนี้นะครับก็เป็นเสบียง คืนนี้นะฮะ ครับผมตอนนี้เราก็กำลังจุดถ่านนะฮะ
ทีมงานจุดฐานครับ
ครับผมนะครับตอนนี้นะครับเราก็กำลังจะเอาลูกชิ้นไปย่างกันนะครับ ลูกชิ้นไปย่างครับ ตอนนี้นะครับเราก็กำลังทำซุปที่กินกันนะครับ ตอนนี้นะครับเราก็กำลังจะนั่งกินหมูกระทะกันนะครับผมครับผม
น้องหิว อะไรครับ
หมูกระทะครับผม
เอาแล้วเมื่อกี้เหมือนแม่ต้มให้หนูไว้ยังไม่ได้กินเลย
โอ้อร่อยมากเลยอะครับ
อ๋อ อร่อยมากๆเลยครับพ่อ
ตักอ้ำไม่รู้เรื่องมันเลอะไหมเนี่ย
Many months later.
ครับผมตอนนี้นะครับเราก็จะนอนกันแล้วนะครับ นอนกัน5 คนนะครับ
6 hours later.
ครับผมตอนนี้ผมก็ตื่นแล้วนะครับ เช้าแล้วนะครับสายแล้วด้วยครับประมาณ8 โมงแล้ว ว่าจะเล่นน้ำก็อาจจะไม่ได้เล่นแล้วครับเพราะว่าหนาวมากครับไว้เรามากินข้าวกันนะครับไม่รู้ว่าข้างล่างเขาทำอะไรนะครับ เราไปดูกันนี่นะครับอาหารเช้าเราครับข้าวต้มนะครับ
ข้าวต้มหมู
นี่คือแม่ครัวนะครับแม่ครัวคนเดิมครับ ไม่ข้าวหรอ
กินข้าวก่อนครับถ่าย vlog ครับผมตอนนี้ก็เวลาใกล้จะเที่ยงแล้วนะครับผมเราก็ต้องเช็คเอาท์ออกแล้วนะครับแล้วต่อไปนะครับเราจะไปเที่ยวที่ไหนต่อนะครับ ก็ไปดูกันครับ
ครับผมตอนนี้ก็อยู่ที่หาดบางเสร่นะฮะ ครับผม ลมแรงมากเลยครับผม